ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศการเซิ้ง ตามประเพณีแบบอีสานบ้านเราครับ คณะอุดมสุขน้องใหม่ยิ่งใหญ่ยาวนาน วันนี้ได้ให้เกียรติมาที่ สำนักงานสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อโอ้โห บุญบ้านเราครับ อ่าวันนี้พี่น้องให้
ขอขอภาพหน่อยขอภาพหน่อยเดี๋ยว ขอภาพหน่อยขอภาพหน่อย ครับ
ครับได้ได้ได้